พี่น้องมานี่ ต้องลงให้ท่านเลือกนะครับ หมายเลขสิบแปดครับ มีครบหมดแล้วนะครับจะไปเป็นสตางค์ของท่านขอครับ
และนะคะถ้าหากว่าท่านสามารถที่จะเว้นระยะห่าง นี้นะคะและพิเศษไปกว่านั้นในการแสดงแสงเสียงมหาวีรกรรมกฎหมายและธุรกิจจำกัดโดยท่านดร และพร้อมกันนี้และท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านค่ะ การแสดงแสงเสียงมาในวันที่ สิบแปด มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึงพระมหาวีรกรรมขององค์สมเด็จพระ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชในงานอนุการนายปรีชาทองคำรองผู้ว่า
ลาแล้วที่ทุกๆท่านจะได้ร่วม
บุญดังฤทธิ์ราม สยง
แล้วองค์ขาวล้อมไว้ ล้อมไว้ล้อมไว้โธ่พระพี่นาง ไก่ชนไม่ช้างลักษณะดี ใช้กำลังสอนไม่ได้ได้จารึกดินจารึกฟ้าเธอ
หากรุณาธิคุณ และล่วงรู้ชะตากรรมอันยิ่งใหญ่ ทรงเติบโตขึ้นมาพร้อมจิตใจที่เราสู้ทุกชนิด หยุดทรงเติบโตขึ้น เชี่ยวชาญเกินวัย ที่ภายใต้ความสงบสุขนั้น แห่งสงครามก็พลันระเบิดบ้านผลาญเมือง ด้วยศัตรูหนีอยุธยาไม่ได้ และนั่นหมาย นองแผ่นดิน พระยา ล้อมพระนครยูนาน โดยให้เข้าไปเป็นไส้ศึก พระนครมาก่อนจึงได้รับความไว้วางใจ ให้ศัตรูจูโจมไทย ตั้ง ตราบใดหวังประ ท่านมีพระโอรสเลอโฉมนัก รุวันวิปโยค ความ
วิถีทาง เพื่อให้น้องได้กลับคืนดวงใจ เก็บพลังอันกล้า
ไกล จำขึ้นใจ จะทำตาม ทุกเลือด ยิ่งชีวา
แต่วิญญาณไทย
เฟื่องฟู ฟูเจริญ พระยศยิ่งสรรเสริญ ก้องถึงแม้ครานั้นจะเยาว์ชันษาและโปรดปรานในแววแห่งนักรบซึ่งทอฉาย ด้วยบุญญาธิการ ไก่ของพระองค์ดำก็ชนะ ครานี้มังสามเกียรติถึงกับเอ่ยวาจาว่า
ไก่ฉันเลยตัวเนี้ยเก่งจริงหนอ ไก่ตัว เพียงเขา เช่นนั้น เยี่ยงผิด กิจ
ข้าแต่อิทธิฤทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากอโยธยา
ถูกจัดเตรียมฝึกปรือให้เชี่ยวชาญอีกมิช้ามินาน อริราชศัตรู รวมถึงพระนเรศวรมังสามเกียรติ
พี่จะคอยบังตาหงสาให้มืดมิด
เพียงอย่างเดียว ก็คงไม่อาจมีชัยในครั้งนี้ได้ ทหาร แบ่งกำลังออกเป็นสองในการป้องกันเมือง นั่นคือการโยนหิน ปลงพระชนสมเด็จพระนเรศวรเสีย มหาราช ทรงประกาศไพศาล แผ่นดินเย็น ดีให้พินาศแต่ด้วยความพระอัญเชิญเป็นกองหลัง ยกติดตามสมเด็จพระนเรศวรลั่นไกปืน กระสุนต้องสุรกันมาแม่น้ำสโต ศึกแตกพ่ายและถอยร่นไปถึง ได้ในครั้งนี้ ยิ่งรบยิ่งต่อยุบไล่สู่วงล้อมของข้าศึก พุ่งรบ ถอยลงมาตั้งอยู่ที่บางกระดาษให้กลับแต่โดยดีไม่ได้ จะต้องตีให้แตก ยิง ลูกปืนใหญ่หลวงกลับไปตั้งอยู่ที่ป่าโมก มีเกียรติศักดิ์ฐานันดรเทียบเท่ากษัตริย์อีกพระองค์หนึ่ง
แผ่นดินกรุงศรีต้องวุ่นวาย มา
ทัพของพระยาศรีไสยนรงค์ปะทะกับทัพหน้าของข้าศึก เสียงเตรียมยิง ใส่ช้างส่งตรงไปยังพระมหาอุปราชา
ร่วมคชยุทธเผยอเกียรติไว้แห่
เรา จะกระทำยุทธหัตถีกับ ท่านใดนั้น พระมหาอุปราชาก็ทรงขับช้างพลายพัทด้วยพระแสงของเงา สมเด็จพระนเรศวรเบี่ยงพระองค์หลบทัน ถูกแต่ชายพระมาลาบินไป และพระมาลานี้ต่อมาได้ปรากฏนามในพงศาวดารไทยว่า พระมาลาเบีย ได้ทีถนัดแบกรุนเอาพลายพัทกรหันเบนไป ท่านใดด้วยความว่องไว สมเด็จพระนเรศวรทรงจ้วงพระแสงของเงาฟันพระมหาอุปราชาที่ไหล่ขวา ขาดซบสิ้นพระชนอยู่บนคอช้าง ศึกสองกษัตริย์ครานั้น บรรพชนไทยต่าง
สาวทองกวาววัลดา ผู้รับบทพระพี่นาง ผู้รับบทพระเจ้าบุเรงนองนั่งเสลียงอาจารย์นฤเดชวีรสุข ผู้รับบทพระเอกาทศรสคือคุณวิชัยผู้จันทร์พนุวัฒน์บ่อพิมายค่ะ และท่านรองผู้ว่านพฤทธิ์สิริโกศลได้บันทึกภาพร่วมกับผู้แสดงทุกท่านค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ว่าสร้างมิติในความสุขที่ทำให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาสุพรรณบุรี
วันนี้ในนามของภาคเอกชนนะครับที่ มามีส่วนร่วมในการที่จะเทิดพระเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราในการที่ ก่อนเมื่อก่อนเนี่ยนะครับกว่าจะได้แผ่นดินเราคืนกว่าจะได้อิสรภาพเราคืนเนี่ยพระองค์ท่านต้องนำทัพมาทำการยุทธหัตถีต้องเสียเลือดเสียเนื้อพี่น้องประชาชนคนไทยเท่าไหร่นะครับอยากให้อยากให้พี่น้องมวลชนของเราไม่ว่าจะเป็น ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศเรามาได้รับชมการแสดงยุทธหัตถีซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีในหนึ่งปีเนี่ยจัดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มีการแสดงแต่ละครั้งเนี่ยก็ประมาณสักสิบวัน ก็อยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้มาดูมาชมนะครับเพราะว่าความยิ่งใหญ่ความอลังการของการแสดงยุทธหัตถีของสุพรรณบุรีเรามันเหนือกว่าที่อื่น นะครับแล้วก็เรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้สภาวะโรคการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับก็ต้องบอกว่ามันได้มีการแพร่กระจายก็จริงแต่ว่ามันมีเบาบางลงแล้วนะครับมวลชนที่มาทั้งหมดเนี่ยนะครับได้รับการคัดคัดกรองมีการฉีดวัคซีนถึงสี่เข็มนะครับดังนั้นเนี่ยเรามีความมั่นใจในความปลอดภัยนะครับซึ่งในภาคเอกชนเนี่ยเราวันนี้เราได้แสดงศักยภาพนะครับถึงความปลอดภัยในการจัดงานของจังหวัดสุพรรณบุรีอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจึงมั่นใจแล้วว่าวันนี้เราก็พามวลชนเรามานะครับเพื่อที่จะมาชมการแสดงนะครับเกียรติประวัติของ สถาบันพระมหากษัตริย์เราครับ ครับท่านไม่รู้จะไปไหนมาชมการแสดงกันที่นี่นะครับเพราะว่า ความปลอดภัยเนี่ยนะครับเราก็ยังบอกแล้วว่ายังไงก็ที่นี่ปลอดภัยครับ